สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก พร้อมทีมงานนะครับ วันนี้กุ๊กกรจะมานำเสนอเมนูเพื่อสุขภาพแล้วครับ เมนูเพื่อสุขภาพนี่ครับ อย่างครับนี่
ผักกูด
ผักกูดนะครับ
หรือว่าผักงอ
ผักงอทั้งผักทั้งอยุธยาทั้งผักงอนะครับเนาะ นี่เขาจะผัด
เราจะมาผัด
อะไรครับ
ใส่หมู
ผัดใส่หมู ผัดใส่หมูบดนะครับ เครื่องปรุงการผัดก็มีอย่างนักครับ พริกขี้หนูถ้ามักเผ็ดใส่พริกขี้หนูนะครับถ้าแบบมักเผ็ดนี่ก็ แค่พริกหนุ่มก็ได้ครับ มีหอมขาว ชูรส รสดีตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวเอาพริกหนุ่มกับ กระเทียมไปบุบสักหน่อยก่อนที่เอาผัดนะครับเดี๋ยวมาดูกุ๊กกรเด็ดผักกามครับ
นี่ผัดเหมาะนะนี่นะ
กินได้หมดเลยเนาะถึงจะ
มักก็ได้
ของมักกุ๊กกรนะครับเมนูเพื่อสุขภาพบึดพอนะครับมันจะฆ่าเจือกับขวดข้างๆนะวางอยู่หั่นนะครับนี่นะ
<laughs>
ขวดข้างอยู่หั่นนะครับ รอกุ๊กกรเด็ดผักสักกำนะครับเดี๋ยว ถ้าเด็ดผักใกล้เสร็จเดี๋ยวให้บุ๊บหอมบุ๊บอย่างกำครับ ครับเนาะกุ๊กกรเด็ดให้เข่งเขียกนะครับ มันเหมือนลาบจีนว่ะ เด็ดนี่จ้าหน่อยเหมือนลาบจีนลาบจีนนี่ซอยแล้วก็กกแล้วครับป๊อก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 ได้กินละสักกำ ผักต้องพิถีพิถันหน่อยนะครับ เนี่ยอย่างนี้นะ พอแล้วขวดข้างๆจะได้ใจก่อนครับวันนี้นะ <laughs> พักเนี่ยนะ
เหมาะ นี่ ถ้าพัดเนี่ยแล้วเข้าหูเลยเหมาะ
มาหันกินข้าวสักเตี่ยครับ
<laughs> โอ้ยนะ
มีข้าวสักเตี่ย
ขนาดกินผักเยอะ
ผักมีประโยชน์ครับ
ๆกินหมูหน้าก็ได้อะที่พุงอะลงเนี่ยนะ
ต้องออกกินผักของน้ำเลยนะ เดี๋ยวรอทีมงานเข้ามาครับรอไอ้บุญอยู่ไอ้บุญติดภารกิจครับวันนี้นี่ เป็น
ผู้รับเหมาพันล้าน
ผู้รับเหมารายใหญ่เงินละผู้รับเหมาอยู่ครับ ผู้รับเหมาอยู่ช่วงนี้ ค่อยจะเห็นจะมาขวายๆหน่อย มาได้เกิน 50% แล้วครับมากำเลยนะครับ วันนี้บรรยากาศก็ดีครับ มีลมอ่อนๆครับวันนี้นะ บรรยากาศดีขนาดครับเจ้าขลึ่งขลั่งกำเงียบไปละ
วันนี้ มีพายุเนาะ
มีพายุ หลังผ่านตะเสิร์ตนี่มันนี่มาได้ฝน2เตือ3เตือนี่ปงดีนะครับก็กล้วยนะเขียวอ่ะ จันจ่อเริ่มจะเหงาแล้วครับโดนเด็ดมันแล้วไหมเหมาะครั้งนี้นะ ย่างไก่ย่างหมูก่อน มาเอาพักเอาไม้สักวางกันครับ กูก่อนมันเด็ดพักขอสีท่าจะอ่อนครับใครจะมาป้นนะครับวันนี้นะ ใครจะมาป้นครับ ใครจะมาป้น
วันนี้ผัดอย่างไร ผัดหนวดปลาหมึก
งอมึก งอกครับนี่นะ
<laughs>
ก้อนกัวพริกบะเพ็ดครับ ใส่พริกเพิ่ม ผักนี่มักเผ็ดครับ ใกล้แล้วแล้วครับนี่ คลิปนี้อาจจะสั้นน้อยนะครับอาจจะบ่เมิน ผัดกำเดียวสล่มมัน สาบน้ำมันมันก็ซุกแล้วครับตรงนี้มันมีเลือด ซุกไว้น้อย เดี๋ยวรอ
วันนี้ ว่าอย่างนั้นย่างหมูไอ้เหี้ยได้ย่างหมูมาใส่อยู่นะ <laughs> ใส่น้อยๆแบบเนี้ย ผักนัก
ผัดกันนะ
จากน้ำหนักขึ้นมาแบบ10 โลเนี่ย
ข้าวเหรอ เสื้อฟ้าทำต้องผ่านนะครับประธานเขาแล้วครับท่าน พอขัวใหญ่เขาครับมาได้พักผ่อนของหีบสักน้อยวะวันนี้นะ เดี๋ยวติดตามกันไปยาวๆนะครับ เอาครับเด็ดผักแล้วมันนะครับนี่เอามาล่างก่อน มาล่างกายมันออก วันนี้มีเมนูเพื่อสุขภาพนะครับมีกับผักนะครับ ผู้เขียวหางดอกครับนี่ดู
<laughs>
วันนี้มีกับผักกับไม้ครับย่างจีนผ่อง จีนเบาๆของครับตรงนี้ ลาบลูซ่านี่ย่างสักวางครับทายาใหม่กันอยู่
จบให้สองซองไอ้ยสองแผงนะ
ล้างแล้วนะครับสองน้ำ ผักนี่ไม่ค่อยน่ากลัวครับผักกูดนี่นะ มันไม่ค่อยใจชาครับผักนี่
อันนี้ ผักขี้มิง
ผักขี้มิง
ผักหน้างอ
ผักนั่งงอ งอกงอกครับ
<laughs> หน้างอก็งอกับเมีย <laughs> ไอ้แก่ย่างนี่ไอ้ย่ากินนี่อ๋อผักงอนะเมียก็หน้างอของมันนะ
กลมมีแห้งอะ
<laughs> อู้ม่วนนะวันนี้นะได้กินวันนี้นะ
<laughs>
มา
ล้างเสร็จละ เอาไปรอพอพริกพอหอมเขาต่ำแล้วเขาจะบุบเอานะครับ เอาละครับกุกก่อนเอาพริกมาบุบนะครับ บางตีก็จะต่ำนะครับ อันนี้เขามักเลือกครับ เขามักเป็นเม็ดไม่ได้ครบนะครับมีรสชาติมีเนื้อสัมผัสหน่อย ถ้าต่ำมันหล่วนไปหน่อย ทุบพอแตกนะครับมันจะไปทุบแหลวล่ำ
บางคนก็ชอบพริกถ้าเป็นพริกหนุ่มเขาก็ซอย หั่นเป็นแว่นใส่เอาเนาะ
พัน
แต่นี่ชอบเผ็ด
ฝานสไลด์เนาะพอเป็นเพชรหนึ่งพริกแดงครับ พริกแดงพริกขี้หนู
เผ็ดหน่อยมันถึงจะอร่อย
พอแตกครับ
มันจะหอมเดี๋ยวก็ตุ๊บนึงกัน
ตุบหอมหมด
ของกินบ้านนอกนี่นะ
นี่ยาแบบเรียบง่ายบะเลิศหรูครับผัดผักแกงผัก
<laughs> เรียบง่าย
นะครับเครื่องปรุงเหมือนอย่างนั้น เดี๋ยวก็ซอสซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแฮะนะครับ
อ้าว
ครับเดี๋ยวไปติดตามตอนผัดเลยนะครับ เอานะครับนะกดตอน
อ้าว
ใช้ไฟร้อนๆนะครับมื้อนี้ต้องใช้ไฟร้อนๆไฟแรงๆตั้งน้ำมันให้น้ำมันร้อนสักกำ โอ้ละครับน้ำมันร้อนละเดี๋ยวนี้นะไอขึ้นบึ้งๆครับ
ใส่หอมกับพริกนะแล้วเนาะ หอมมาก่อน พริกตัวเลย จะได้นี่กัน
พริกนี่คั่วหอมสักน้อยเอาใส่หมูนะครับ ก็กินได้ใจนะครับ ครับพริกหอมพริกกับกระเทียมหอมละให้ใส่หมูใส่แล้วครับ
เดี๋ยวเอาหมูใส่ หมูบดนะ
ใช้หมูบดนะ ไม่ใช่หมูชิ้นนะ พี่น้องหลายครับใช้หมูชิ้นมาใครได้เขาก็ลอกเอากับหมูครับ
<laughs>
เขาจะเว้นพักไว้ ล้อพอนะครับหมูนี่นะหมูก็พักแบบไหนจะนักละกันมานิดนึงครับ
ว่าอย่าเอาหมูใส่ไร
เดี๋ยวหมูใส่แล้วจะพัดน้ำมันหอยอย่างเดียวมันได้ครับหมูมาแล้วจะเป็นเอาหมูใส่ครับ
ซื้อกี่บาทละเสือ40
40
ไม่หลายเนาะ
ไม่หลาย
หมู
เดี๋ยวรอตอนผัดหมูสุกสักกำมาติดตามกันนะครับ เอานะครับนี่หมูเริ่มได้ตีแล้วครับ นี่เราจะใส่ผงชูรสกับรสดีก่อนนะครับ
ใส่รสดีครับผงชูรสเนาะ
ชูรส
เออ
ความหอมมันต้องอู้ถึงครับถ้าโทรศัพท์ทับกินได้นะก็ ทะลุจอแน่นอนครับ
อ๋อ
ได้ตียังครับ โอ้ได้ตีแล้วนะครับนี่นะ
เดี๋ยวเอาผักใส่เนาะ
ครับผม
ใส่เยอะมักผักนะ
เดี๋ยวพอนะครับรอพักซุกพักกับหมูอันไหนจะหนักกว่ากันนะครับเดี๋ยวนี้นะ
<laughs>
น้ำผมต้องใส่นะครับเนาะก่อนเนาะ
ใส่ละใส่ละ
เดี๋ยวน้ำจะพักจะออกมามันเนาะ ผัดพักไปสักกำเดี๋ยวเขาปรุงรสตามใจชอบของเขาครับซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสน้ำมันหอยครับละเอียดครับ เครื่องปรุงบ่ค่อยยุ่งยากพัดนะ มันเหมือนแกงเหมือนอย่างครับ
อ้าว รอสักครู่
เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใส่เครื่องปรุงกันนะครับโอ้นะครับ
ครับใส่ซอส
ซอสปรุงรสครับ
ปรุงรส
ผักนะครับใส่ซุปนะเติมซอสปรุงรสสักหน่อย น้ำมันหอยครับซุปมันจะได้ขอเครื่องหอมมันเข้มข้นหน่อยนะครับ
น้ำมันหอย เราไม่ต้องใส่เกลือไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วเพราะมัน จับอะ
ครับ ครับเดี๋ยวพัดเป็นสกามาติดตามกันตอนชิมกันนะครับ
ปิดแก๊สแล้วนะ
โอ้นะครับผู้กองมาได้ตีแล้วครับนี่เสร็จละ
นี่ก็สุกแล้วครับ
เดี๋ยวไปติดตามตอนชิม
เดี๋ยวปิดแก๊สก่อน นี่ถ้ากินเนาะ แค่แต่
สีสัน
มองอีกกำลังกุบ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 
นะครับ
ถ้ามัน เปื่อยหนักกว่านี้เนี่ยมันก็มันล้ำละ
มีจานน้อยจานใหญ่ก็ได้ครับมัน
นี่จานน้อย
เปิ้งงามก็
น้ำกัน หน้าตาก็จิ้มมันเนาะ เอาจิ้มหมูจิ้มผักนี่ฮะ
ที่หมูครับพอไปพอมาหมูจะนักกับพักลำเดียวนี่นะครับตักมาเนาะ
โอเค
ติดตามตอนจิ้มเลยนะครับ
ใกล้
ครับ
เดี๋ยวให้ลุงจื้อจิ้มพอเนาะฝีมืออะละละ
เนาะ
ไปไม่เอวทาเสิร์ตมาคนจิ้มมือแล้วครับ
ละละ ขาดยาฆ่าเชื้อทำได้เนี่ย จัดจัดจัดยกเหล้าเหมาะ
อุ้ย ดู กองนี่เหรอ
คือจีหมอนนอแซ่บบ่แซ่บ จิวเจ้าคนอีสานนะ วิตามินเยอะเนี่ยแซ่บอร่อยอร่อยมาก ฝีมือใครนี่
ฮะ
ฝีมือใคร
กุ๊กก้อนกะ
ทุกก้อนกันงาน
เนี่ยแหละ
หมอผัก
อร่อยอร่อย
ถ้าผักสะดุ้งนี่หมอนะวิตามินนะ
กับข้าวหุงเนาะโอ้เดี๋ยวลองจิ้มมากันยังไม่ได้นี่แหละ <laughs> ยังไม่จิ้มเดี๋ยว <laughs> ละละ
นี่ผักสะดุ้งนี่วิตามินนะ ผักลมล่ำมันจะ
หมอกเอี้ยหมอมันกุบกับกุบกับนี่
เนี่ยหมอ กับกับกับนี่หมอ วิตามินเอาเขามา จืดมักให้
แน่ลูกจี้เอากำเด้อว่าติดใจดอก
แซ่บแต่
จัดจัดจัด
อร่อยหลายเลย
ก้อนก็มักเหมือนกันนะพักเนี่ยอร่อย เดี๋ยวไปจิ้มพอก่อนฝีมือตัวเกา
กินผัก กินผักเยอะๆวิตามิน วิตามินจะสูง
โอ้สุดยอดครับ ผมใจหวาน ฝีมือตัวเกาชมตัวเองนะแต่ล้ำแต่
ครับ
อ้าว ครับนี่คืองั้น
ครับ จิ้มกับ
หมูเชียงรายจิ้มดูกัน
ผักกูดนะฮะ หมอเนาะฝีมือน่ะ
หม้อลงจื้อหม้อเนาะ
หมอ
โอ้ พัดถ้ามันสุกกว่านี้ก็บานล้ำแล้วนะ
ลูกจะบอกข้าซาจอดนะเนาะ <laughs> เนี่ยเพราะวิตามินผัก
เป็นนะครับ
ผักกรอบดีนะครับหวานนี่ย่างกินชิ้นของ ทานครับ
ย่างอย่างจีนกับใส่หมูยินเนาะ <laughs> อะไร
แซ่บ
โอ้นะครับนี่
มึงจื้อแล้ว หอมน้อยเด้อนี่อ่ะ <laughs> อะไรเหมาะเนาะ
เนาะ
กับข้าวหุงนี่เหมาะ กับข้าวเหนียวนี่ค่ะผมค่อยเปิ้งกันได้
ข้าวหุงของ
ข้าวหุงนี่เขาตักลาดด้วยเนาะโอ้เหมาะ
โอ้โห อุ่นน้ำร้อนก็มัน ใช่สุดยอด
เหมาะกันเนาะ
จะปีละ
ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ ชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ ติดตามชีวิตคนบ้านนอก และชีวิตคนนอก FC นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ เยี่ยมครับผู้กอง